สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลพระชัยวัฒน์ พุทโธคลังรุ่นแรกนะครับผมที่อุดผงโสรสมหาพรหมนะครับผมแล้วก็ผงมหาลาภนะครับผมจัดสร้างเนื่องในอายุวัฒนมงคล 92 ปีของสมเด็จมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับผมเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปีพ.ศ. 2552 นะครับ เดี๋ยวภาพรายละเอียดจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาดูภาพรายละเอียดในส่วนขยายของพระชัยวัฒน์ พุทโธคลังรุ่นแรกอุดผงโสรสมหาพรหมของสมเด็จมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์กันนะครับผม รูปลักษณะของ พระชัยวัฒน์ พุทโธคลังนี้นะครับผมก็จะเป็นคล้ายกับพระกิ่งโดยทั่วไปเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าขนาดย่อมกว่านะครับผมโดยปกติแล้วพระกริ่งพระชัยวัฒน์นี่ก็เป็นพระที่ สร้างมาคู่กันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ขนาดของพระชัยวัฒน์จะย่อมลงมากว่าพระกิ่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปลักษณะ ถ้าโดยทั่วๆไปของวัดอื่นๆที่มีการจัดสร้างมาก็ พระกริ่งก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆพระกริ่งจีนนะครับผมส่วนพระชัยวัฒน์ก็จะมีขนาดย่อมๆลงมาแต่ว่าพุทธลักษณะนี้อาจจะออกแนวไทยๆมากกว่านะครับผมแต่สำหรับพระชัยวัฒน์พุทโธคลังนี่จะเหมือนกับพระกริ่งทุกประการเลยนะครับผมแต่ว่าขนาดจะ ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผม พระชัยวัฒน์พุทโธคลังของสมเด็จมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์เนี่ยฮะเป็นของดีที่เรียกได้ว่าราคา เช่าหาเข้าถึงได้นะครับผมพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเพราะว่า ผงนะครับผมที่อุดอยู่ด้านล่างนะครับผมเนี่ยที่เพื่อนๆพี่ๆเห็น ว่าเนื้อคล้ายๆกับเทียนชัยหรือเรซินฮะอุดไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมภายในนี่เป็นผงโสรสมหาพรหมนะครับผมแล้วก็ ผงมงคลมหาลาภนะครับผม2อย่างนะครับเป็น มวลสารที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานนะครับผม ต้นตำนานของโสรสมหาพรหมเนี่ยครับผมเริ่มต้นจากครูบาศรีทัตวัดท่าดอกแก้วทางนครพนมนะครับผมที่ท่านได้สร้างผงขึ้นนะครับผมจนกลายมาเป็นตำนานของพระ ผงโสรสมหาพรหมวัดท่าดอกแก้วนะครับผมแล้วก็เป็นผงมงคล ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางฝั่งลาวนะครับผมที่ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆก็ได้อาศัยตัวนี้นะครับผมอุดในวัตถุมงคลพระ แล้วก็ตะกรุดต่างๆนะครับผมแล้วก็ กลายมาเป็นตำนานของผงโสรสมหาพรหมที่ สร้างให้กับหลวงปู่ฝั้นอาจารโลหลวงปู่ ทิมอิสลิโกนะครับผมก็จะมีเส้นทาง เดียวกันนี้นะครับผมแต่ตอนหลังมาทาง แม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับผมท่านก็ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดสร้าง ผงโสรสมหาพรหมขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดย มี ประธานทางฝ่ายสงฆ์ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นพ่อท่านลีวัดอโศการามหรือเปล่านะครับผมเสก จนกระทั่งว่า จะเสกอะไรไปอีกให้ มัน ขลังไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผม นี่ฮะ ก็ เชื้อผงเก่านั้นนะครับผมก็นำมาบรรจุไว้อยู่ในนี้นะครับผม นี่ฮะ ส่วน ชนวนมวลสารนะครับผมที่นำมาจัดสร้างนะครับผมก็ เป็นชนวนมวลสารเงินพดด้วงของหลวงพ่อโอภาสีนะครับผมอาสงบางมดนะครับผมแล้วก็ชนวนกริ่งของเจ้าคุณนรรัตน์ ราชมานิตนะครับผมที่อธิษฐานจิตไว้นะครับผมนำมาเป็นชนวนเนี่ยเรียกได้ว่า เป็นมวลสารระดับตำนานนะครับผมทั้งผงที่อุดแล้วก็ ตัวชนวนมวลสารที่เป็นสารตั้งต้นนะครับผมในการหล่อหลอมมาเป็น สมเด็จพุทโธคลัง ในครั้งนี้นะครับผมนี่ก็ถือได้ว่าเป็น พระเครื่องนะครับผมวัตถุมงคลอีกอันหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ชอบในเรื่องราวของพุทธคุณนะครับผมแล้วก็ ตำนานมวลสารนะครับได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ข้อมูลอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจำนวนการจัดสร้างวาระ ในการจัดสร้างต่างๆนะครับผมก็สามารถค้นหาเพิ่มเติมได้จากช่องทางต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ต่างๆหรือใน Google นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ